กับหยกคีรีครับ เดโชก็โอ้โหไปด้วยนะครับ
อ๋อ
โอ้สุดๆไปเลยครับเอาละครับบนเวทีนะตอนนี้ครับ อีสานเหนือต่อตันเจริญนะครับมีทางด้านของคุณทศพลตันเจริญ หรือว่าเสียเต๋าลาดประเขานะครับเจ้าของสีเสื้อต่อตันเจริญนะครับ
ครับ
มาบริกรรมคาถาถอดมงคลด้วยตัวเองครับวันนี้ครับ
ครับส่วนสิ
เนี่ยครับทีมงานเดียวกับเสียโชติบางแสนครับพี่โชติใจจันทร์
วันนี้ เสียพี่โชติแล้วก็ทีมงานก็อีสานเหนือต่อตันเจริญนะครับล่าสุด ส่วนน้ำเงินเมื่อกี้คุณพ่อของสิงห์มาเองครับคุณพ่อหงฟ้าพรหนุนครับ ว่าตามมาถอดมงคลให้กำลังใจลูกชายในการทำศึกในวันนี้ครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูกันครับ สำหรับคู่เอกของเราในวันนี้ครับ นี่ครับพิกัด130 ปอนด์ครับ อายุเท่ากันครับ ส่วนสูงแตกต่างกันแค่1เซนติเมตรเท่านั้นครับ
อะไรจะใกล้เคียงขนาดนี้ครับ ติดตามรับชมด้วยแหละครับมีลูกหนักทั้งคู่ด้วยครับ
ย้ำหน่อยครับคุณป๋องพรุ่งนี้ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO นัดพิเศษมวยรอบสมุยไฟมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ครับที่สนามมวยราชดำเนินครับคัดนักมวยมาจากหลายประเทศพร้อมรวมทั้งนักมวยไทยด้วย20คนทั้งหมด ตอนเช้าชั่งน้ำหนักก็ยังไม่รู้ว่าใครจะได้ชกกับใครนะคุณป๋อง
ครับ
ช่วงแถลงข่าว4โมงถึง5โมงเย็นเนี่ยจะรู้ครับจับติ้วเลยครับ
ก็ต้องมีดวงนะครับพูดกันภาษาบ้านๆง่ายๆว่าต้องมีดวงนะครับไม่รู้ว่าใครจะอ่อนใครจะแข็งนะครับแต่ที่คัดมาทั้งหมดเนี่ยแข็งล้วนๆฮะ
ถือว่าแน่มาแล้วล่ะครับ คัดมาแล้วแต่ละคนก็ถือว่าหนึ่งในตองอูนะ
ครับ
20 คนจาก20ก็จะให้เหลือ10นะ10นะมีตัวจริง8สำรองไว้2ก็ไปลุ้นกันนะคุณป๋องพรุ่งนี้ครับ
โอ้น่าสนใจมากๆนะครับเรียนเชิญนะครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับโปรโมเตอร์เดียร์ เกียรติเพชรจัดหนักจัดเต็มแล้วครับแล้วก็มวยรอบครั้งนี้เนี่ยครับ สำหรับมวยรอบสมุยไฟท์มวยไทยซอฟต์พาวเวอร์นี่มีเงินรางวัลสูงมากนะครับเท่าไหร่ครับคุณแชมป์
500,000 บาทครับสำหรับผู้ชนะนะครับ
ครับ
แล้วก็อันดับ2นี่ 200,000 บาทอันดับ 3นี่
ครับ
100,000 บาทครับ
มี
แล้วก็ยังมีรางวัลพิเศษอีกมากมาย
ก็ไฟนี้นี่มาชกที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินก่อนครับ
ครับ
แล้วนัดต่อๆไปครับรอบ8คนรอบ4คนรวมไปถึงนัดชิงชนะเลิศเนี่ยจะไปจัดการแข่งขันที่เวทีมวยเพชรบัญชาที่เกาะสมุยเลยครับ
ครับใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ครับคุณแชมป์ครับ
ก็น่าจะประมาณสัก3เดือนได้ครับ 3-4 เดือนครับก็จะจบการแข่งขันครับ
อ๋อ แต่ว่าพรุ่งนี้ราชดำเนินเป็นการประเดิมครับ คัดมาก่อน20หนึ่งในตองอูแล้วครับ20หลายประเทศเลยครับนักมวยไทยก็มีหลายคน 5-6 คนด้วยนะนักมวยไทย ไปชมพรุ่งนี้นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
แต่ตอนนี้ครับรอกันไม่นานครับเนี่ยครับเข้าสู่ในช่วง1 นาทีสุดท้าย อีสานเหนือที่ฟอร์มกำลังดีเลยนะครับเจอกับสิงห์ส.โชคมีชัยหรือว่าสิงหาเล็กส.โชคมีชัยเดิมครับ นี่คือ อีกหนึ่งมรดกของเกียรติเพชรที่ชกรายการเงินล้านมาโดยตลอดนะครับ เจ้าสิงหาเล็กหรือว่าปัจจุบันนี้คือสิงห์คำเดียวสั้นๆครับพยางค์เดียว
รวบไปครับวงในครับ จังหวะล็อกรวบยังครับแยกก่อนครับ
อีสานเหนือนี่มาชกฝั่งนี้ครับในสังกัดเกียรติเพชรนี่ไปชนะวินมาครับวินสิทธิ์เจนิ่มที่ราชดำเนินและวันนี้ก็มาเจอกับสิงห์ในขณะที่สิงห์ล่าสุดนั้นไปแพ้เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามที่นี่นะคุณป๋องนะเอียดอานนะครับวันนั้นครับถึงดีกาแล้วครับ ดูใจอย่างเชิงวัดระยะกันเรียบร้อยพักให้น้ำก่อนเดี๋ยวกลับมา
นี่ครับยกแรกผ่านพ้นไปครับคู่เอกของเราครับฝั่งของอีสานเหนือตอตันเจริญครับ ก็ยังระบบหายใจยังสบายๆกันอยู่ครับเช่นเดียวกันครับมุมน้ำเงินครับสิงห์ ส.โชคมีชัยครับระบบหายใจก็ยังสบายๆอยู่ครับ
ครับอีสานเหนือนี่เกิดที่ห้วยแม็กกาฬสินธุ์แล้วครับแต่ว่าไปโตอยู่ที่ระนองครับ แล้วก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิเอราวัณสนามกีฬากลางจังหวัดระนองครับสำหรับอีสานเหนือ
ครับ ก็ไปอยู่ที่กระบุรีนะครับระนองครับเมืองฝน8แดด4ครับจากเด็กห้วยเม็กกาฬสินธุ์นะครับ ก็ถามเจ้าตัวว่าเอ้า ทำไมประวัติบอกว่าอยู่ระนอง ทำไมชื่ออีสานเหนือ
<laughs>
เจ้าตัวก็เลยเฉลยมาครับผมเด็กกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ในเมืองน้ำดำ โอ้ปลาเยอะปลาอร่อยนะคุณป๋องที่กาฬสินธุ์เนี่ย
ทำไมน้ำถึงดำเพราะว่าดินมันดี
<laughs> กาฬสินธุ์เมืองน้ำดำอาจจะมาจากกาฬสินธุ์ฮะกาลก็ดำนะคุณแชมป์สินธุ์นี่ก็คือน้ำหรือเปล่าแปลตรงๆเลยนะ
ครับเอาละครับ มาดูครับ นักชกจาก กาฬสินธุ์นะครับบ้านเกิดเมืองนอนของอีสานเหนือครับก่อนที่จะย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ที่กระบุรีระนองครับและยึดวิชาชีพมวยไทย ก็ แหมเส้นทางนี้สายใต้เหมือนกันนะครับ สิงห์กับพระแสงสุราษฎร์ธานีครับ ลองกำลังกันนะครับแบบนี้ครับ คือวัดดูครับว่ากำลังแขนกำลังขาใครจะดีกว่ากัน
ขยับมาครับเตะขวาครับซ้ายขึ้นไปครับ เปิดเกมก่อนครับทางด้านอีสานเหนือหมัดขวาครับต่อยคล่อมไปเตะขวาขึ้นมาครับสิงห์ขยับเจอแข้งซ้ายอีสานเหนือเข้าไป
ไม่ประมาทแล้วครับ เข้าหลวมเข้าหลุดไม่ได้ครับอีสานเหนือเพราะสิงห์นี่พิษสงรอบตัว อาวุธหมัดหนักศอกคมแล้วครับ จับโต้นี่ฮะเน้นเลยครับบรรจงเลยครับ เนียนไปเลยครับจังหวะฝีมือนี่ไม่เป็นห่วงครับสิงห์นี่ แต่ว่าอีสานเหนือประเภท คนละทีแล้ววัดกันไป ต่อยหมัดแล้วเติมด้วยแข้งครับ หลุดไม่ได้ครับ จังหวะอย่างนี้ครับ
เตะขวาไม่โดนนะครับ คือเตะแบบสะบัดสะบัดนะครับเตะช่วงล่างอ่ะเอาละครับอีสานเหนือเริ่มเดินโอ้ยเจอศอกขวาครับแม่เนี่ยครับ โอ้โห ใจร้อนไม่ได้เลยนะครับหมัดมวยมวยนะครับต้องหาจังหวะ ที่มันเหมาะสมจริงๆครับแต่ว่าเจ้าตัวก็มาด้วยความมั่นอกมั่นใจแหละครับ ดูสอดในได้ แล้วก็ต่างคนต่างเก็บแขนซึ่งกันและกันครับ
ยังครับ ยังละเอียดด้วยกันทั้งคู่อยู่ครับ ขวาไปขวาคืนมีซ้ายเติมขึ้นมาครับของสิงห์ ดูครับหน่วมแต่หน่วมซ้ายครับใจตรงกันครับอีสานเหนือได้เนื้อเน้นๆมากกว่าครับหมัดขวาครับ แข้งซ้ายสวนขึ้นมาของสิงห์รวบไว้วงในครับล็อกแล้วตีซ้ายครับเอาครับพยายามตีซ้ายแล้วยัดไปอีกทีโอ้โหแตกแล้วครับทางด้านสิงห์
อ๋อ ด้านขวาครับใต้ตาหรือขุมตานี่แหละครับแตกแล้วครับ ไม่ทราบว่าโดนอะไรครับน่าจะโอ้ย โอ้โดนศอกหรือเปล่าคุณป๋อง
ยกนิ้วให้เลยนะครับ ไม่มีซ้ำเติมนะครับกรรมการก็ผวาเข้าไปเบรกไปด้วยครับสมรักสมมาตรยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมทั้งนักมวยทั้งกรรมการ ดูครับดูครับตีไม่ได้ครับเนี่ยครับดูเหมือนคลื่นลมมันจะสงบนะครับ ยก1ยก2ไปช้าๆเนิบๆนะครับแต่ว่าเผลอไม่ได้ครับเผลอได้ที่ไหนล่ะครับเนี่ยครับ พอมีแผลมันก็ ทำให้ จะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าครับสิงห์ครับตามไปดูครับตามไปดู
อ่ะยังไงครับขา ของอีสานเหนือครับคืนไปครับศอกซ้ายแล้วหมดยกที่2ครับ
กลับมาตามต่อนะครับคุณผู้ชมครับ อีสานเหนือต่อตันเจริญนะครับ ลูกศิษย์ของเสี่ยชวดบางแสนครับและก็คุณทศพลตันเจริญครับ หรือว่าเต๋าลาดปลาเขา เจอกับคนนี้ครับสิงห์สอโชคมีชัยครับลูกศิษย์ของโกชัยและก็เสี่ยตู่สอโชคมีชัยครับ นักชกจากพระแสงสุราษฎร์ธานี กองเชียร์ตามมาเชียร์เพียบเลยครับ แตกไปแล้วนะครับ ใต้โหนกแก้มฝั่งขวานะครับของสิงห์ครับ ดูภาพช้ายกที่ผ่านมา
นี่ครับหมัดขวาแล้วก็เติมด้วยแข้งซ้ายครับแล้วก็จังหวะนี้ครับศอกขวาของสิงห์ตั้งมานี่แตกเหมือนกันครับของทางด้านอีสานเหนือ อีสานเหนือนี่แตกก่อนครับแต่เลือดไหลไม่เยอะครับหลังจากนั้นนี่มาเอาคืนครับสับศอกครับนี่ครับน่าจะจังหวะนี้แหละครับเฉือนเฉือนเข้าไปครับ
ครับขอบพระคุณโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับสอบถามรายละเอียดไปที่ 026626555 ยาแก้ไอผสมฟ้าทลายโจรตราการบูนโดยแพทยสมาคมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานแก้ไอขับเสมหะ ปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพและชุดกีฬากีฬาตอบสนองทุกจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัด
มาดูกันต่อครับครึ่งทางครับยกที่3ครับ ไปหลุดหมุนเลยครับจังหวะของสิงห์ครับเตะมาเจอเข่าสวนขึ้นไปครับอีสานเหนือ ขวางได้แล้วกดแล้วตีซ้ายครับนี่ครับเอาครับกดยืดตัวยืดแล้วยัดไปครับ ยัดไปฝั่งของสิงห์เจอเข่าครับ ของอีสานเหนือก็ไป พยายามชิงความได้เปรียบขึ้นคอครับบล็อกไว้ก่อนครับ
หัวใจยังสู้ครับมาสิงห์ครับลูกหลานจากพระแสงสาบศอก โอ้โห หัวใจแกนี่พี่ท่านใหญ่กว่าตับเลยครับสำหรับแสสิงห์ แต่ว่าคำละตีคำเนี่ยขวางแล้วแทงนี่ครับ มาเอาทรงสร้างจังหวะไว้ก่อนครับอีสานเหนือ เตะขวาเสียงดังฟังชัดครับสับศอกตามแต่ว่าสิงห์โต้กลับด้วยการเตะขวาเจาะยางครับ
เข่าคืนครับอีสานเหนือครับผลักออกเตะขาครับสิงห์ครับ ยอมง่ายง่ายได้ที่ไหนครับเข่าซ้ายไปครับอีสานเหนือ สิงห์ตีได้ไหมครับ ตีไม่ได้ครับสมรักสมมาตรแยกออกมา
แยกครับ ขยับเดินเปิดเกมครับเสียบเข่าไปก่อนครับวงในเจอขวางโอ้ดูครับจังหวะขวางครับ แก้ไม่ตกครับท่านั้นสิงห์
เอาละครับ ต้องเสริมเติมอาวุธเข้ามาให้เยอะๆหน่อยครับ ตอนนี้อีสานเหนือนี่เล่นเกมรับแล้วครับคุมโอ้โหดูครับบาดแผลใต้ หางใต้ตรงโหนกแก้มเลยครับขวาข้างขวาครับ สิงห์ฮุกซ้าย พี่เลี้ยงทีมงานบอกเน้นหมัดเน้นศอกไปเลย มาวัดกันไปเลยครับสิงห์ดูครับเน้นหมัดเน้นศอก เอ้านะครับฮุกซ้าย
ศอกขวาครับเข่าขวาต่อไปครับอีสานเหนือครับศอกขวาของสิงห์ครับ เอาละครับของมันต้องเสี่ยงแล้วครับตอนนี้เปิดหน้าท้าดวลเลยครับ แลกศอกกันครับศอกขวาของอีสานเหนือ เลี้ยวมาตีเข่า เข่าซ้ายครับและก็แยกออกมา
นี่ครับถึงจังหวะที่จะต้องเสี่ยงครับแต่ด้านสิงห์ครับ เดินเข้าหาเจอศอกแล้วก็มีแข้งครับคืนไปครับจากอีสานเหนือ เดินครับ รอจังหวะยังไงดีครับโยกเข้ามา ขยับขยับไปตัดล่าง จ้องครับโอ้ดูครับแม่ยืนคิดนานคิดนานก็โดนแข้งซ้ายครับ
เอาละต้องการแรกครับเน้นหมัดครับโอ้อีสานเหนือสวนในแข้งขวาครับ นี่แข้งซ้าย มาสิงห์ต้องไวครับอย่ารออย่าคิดนานนี่ครับต่อยหมัด 1-2 บนล่าง
โอ้นี่คือความมุ่งมั่นของสิงห์ ส.โชคมีชัยเลยครับ ได้ลุ้นได้เชียร์ครับแบบนี้
ติดตามกันต่อครับบรรยากาศสดๆครับ นี่ครับมุมของทางด้านอีสานเหนือครับช่วงพักยกครับ
พี่เลี้ยงคนเดียวพอเลยนะ ส่วนคนนี้ครับแหมต้องนวดต้องเฟ้นกันหน่อยครับขอบพระคุณเพิ่มเติมนะครับผู้สนับสนุนครับขอบคุณคุณแอดสันปะตองครับหัวหน้าค่ายมวยแอดสันปะตอง เสียพี่โชติใจจันทร์ครับหัวหน้าค่ายมวยโชติบางแสนครับ ผู้สนับสนุนเจ้า อีสานเหนือด้วยครับแล้วก็ขอบคุณครับเอออโต้คาร์ออกรถง่ายราคาดีโทรศัพท์สอบถามรายละเอียดได้ที่ 824615 ค่ายมวยสิงห์มาวินโดยเสียหนึ่งทัชนนท์คชาสุวรรณ ค่ายมวยสวิเศษจิตและพอพิมพ์อ่อนครับโดยผู้พันแมนศิริศักดิ์วิเศษจิตและเจ๊บูวี
ยกต่อไปนะครับ แก้ทางติวเข้มครับทั้งสองมุม ดูทางด้านสิงห์นี่ ต้องเสริมใยเหล็กให้เยอะๆนะครับ ดูว่าทีมเทรนเนอร์สั่งยังไงต่อครับเน้นหมัดเน้นศอกเหมือนเดิมนะครับตามทิศทางตามเกมวันนี้ครับ ยกที่ 4 ครับ
เอาละครับ ยก4ครับสิงห์ครับ ขอสู้ที่วงในครับเข้าไปรัดแต่ว่าสร้างจังหวะตีเข่ายังไม่ได้ครับ เดินเข้าหาต่อครับโดนแข้งซ้ายหน้าของอีสานเหนือครับ เตะขาหน้าครับหมัดก็มาด้วยครับแม่มาหลายอย่างครับสิงห์ตอนนี้ขนมาครับแทงเข่าขวาหมัด1 2 3ครับ
เอาครับ พอไปตั้งรับนี่ก็เปิดโอกาสให้กับสิงห์ครับผลักออกครับต่อยครับพยายามที่จะต่อยครับทางด้านสิงห์ความพยายามยังมีครับโอ้ยังเฉียวไปเฉียวมายังไม่แม่นครับเจอบวกคืนเสียบเข่าคืนไปครับจากอีสานเหนือ
อ๋อสิงห์ช่องนี้มีโอกาสแล้วครับมีลุ้นเลยครับ นี่มาช่องนี้แหละครับหมายถึงช่อง PPTV 36เนี่ยแหละเอาแล้วครับต่อยหมัดฟันศอกรวบในเหลี่ยมใน จะตีไม่ได้ครับอีสานเหนือยกเข่าบังกันไว้ก่อนกาดสูงเลยทีเดียวครับอีสานเหนือกาดตกไม่ได้ครับ มือหล่นกาดตกยุ่งได้สิงห์เน้นหมัดแล้วครับพร้อมไปนิดนึง
ขยับเดินครับ โอ้เนี่ยครับแก้มวยหมัดครับ ก็เตะขาหน้าเขี่ยขาหน้าครับ เขาจะหาเป้าไม่เจอครับ เนี่ยครับแล้วดักเข่าไว้ด้วยครับ โอ้ฟอร์มเป็นพระเอกเลยนะครับอีสานเหนือ
นี่ครับพอถึงตัวแกก็รวบเอาไว้เลยครับปิดเกมเดินเกมบุกของท่านสิงห์เอาไว้ครับ ขยับมาถีบซ้ายครับสกัดเอาไว้ครับไม่ให้เข้าถึงตัวง่ายๆครับ รักษาระยะห่างครับแผลแตกดีตั้งแต่ ยกที่2เลยครับเอาครับวนออกมา เลือดเริ่มไหลครับแต่โชคดีครับมันไม่ได้เลือดไหลเข้าตาครับ พยายามต่อยครับทางนั้นสิงห์ครับ
อีสานเหนือก็มีเหมือนกันครับกำมับด้านซ้ายครับบนศีรษะ ไหลเป็นทางเหมือนกันนะครับได้คนละแผลครับ สิงห์นี่ใต้ตาขวา เอาละครับได้ของที่ระลึกทั้งสองมุมครับแต่ว่าเกมของอีสานเหนือนี่นี่ฮะ ฉาบฉวยใช้จังหวะ ชิงทำครับ เล่นบทตีหัวเข้าบ้านครับ
ก็ไม่มีลูกตกใจเลยนะครับ เอาละครับหมัดขวาครับ เนี่ยครับ ความพยายาม ยังดีอยู่เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าแม่ไม่รู้จะเจาะยังไงนะครับ เขี่ยขาหน้าออกซ้ายถีบซ้ายครับใช้ขาหน้าดีมากนะครับวันนี้อีสานเหนือครับไม่ว่าจะถีบไม่ว่าจะเตะ พยายามจะปักศอกด้วยครับสิงห์ครับ งัดมาทุกอย่างแล้วครับงัดมาทุกอย่างครับสมรักสมมาตรแยกออกมา
แยกครับ สับมือ ความพยายามครับยังมีอยู่แต่ จังหวะนี้เหมือนว่าจะเดินช้าครับแม่พอเดินช้าแล้วเจอเขี่ยทำลายจังหวะจากอีสานเหนือครับถีบไว้ก่อนรวบไว้ครับวงใน ล็อกไว้เลยครับแม่พอล็อกนี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงจะแก้ยัง
กลับมาตามต่อนะครับเนี่ยครับ โปรโมเตอร์เดียร์ เกียรติเพชรนะครับแล้วก็โปรโมเตอร์แม็กจันดีนะครับ วันนี้นี่ก็รับผิดชอบอยู่ที่สนามมวยเวทีราชดำเนินด้วยนะครับ ทั้งคู่ครับ แล้วก็เสี่ยไกรวจักรวุฒิคุณกำจันศักดิ์คำเขตครับ ก็ยังลุ้นยังเชียร์อยู่นะครับนี่เป็นคู่เอกคู่ไฮไลท์ของวันนี้ครับศึก PPTV เกียรติเพชร SKS Super Fight นะครับ เป็นประจำทุกวันเสาร์ครับบ่าย 2:30 ถึง 4:30 ครับ2 ชั่วโมงครับ ทางหน้าจอ PPTV HD ช่อง 36
แก้ไขเพิ่มเติมพี่ป๋องนิดนึงครับพอดีพี่แม็กแจ้งมาครับ
ครับ ว่า
ว่าถ้ารายการแรกเนี่ยเป็นแม็กจันดีครับแต่ถ้ารายการที่2นี่เป็นแม็กเกียรติเพชรเลยครับ
อ๋อ
เปลี่ยนนามสกุลได้เลยครับ
อ๋อล่ะ
นี่ฮะลูกพยายามครับภาพช้าให้ชมให้เห็นครับ ยกสุดท้ายครับท่านผู้ชม3 นาที3 นาทีทองของใครครับ มันเป็นไปได้แล้วครับมันพลาดกันได้แล้วก็ของมันโดนกันได้แต่ว่าจะโดนหรือไม่โดนก็ต้องชมเลยครับ
ก็นั่นสิครับขยับความพยายามยังตั้งใจอยู่นะครับทางด้านของสิงห์ครับ มีอาชีพก้อนโต พยายามอยู่ครับสาวๆก็รอเชียร์อยู่นะครับสิงห์ครับ ยังไม่มีใครรีบหนีกลับบ้านไปก่อน
ยังครับ เอาครับลุ้นไปด้วยกันครับ3 นาทีสุดท้ายถีบไปก่อนครับ อีสานเหนือ ขยับเข้ามาต่อยครับแต่ต่อยนี่มันยังไม่แม่นครับ
และสิงห์เองก็ไม่ใช่มวยหมัดอาชีพฮะไม่ใช่ประเภทโป้งหลับ ทำให้ทางด้านอีสานเหนือนี่ ดูครับ เหมือนถ้าซ้อมที่ค่ายก็ซ้อมเล่นเหลี่ยมเล่นเชิงครับ ประคองเกมเผาเวลาครับรอเสียงระฆังฮะนี่ฮะ สิงห์ก็ไม่มีตัวเลือกครับเกมอย่างนี้ฮะหมัดกระศอกอย่างเดียวครับ เอาใจ โกชัยใส่หน่อยเข้าไปครับ สู้เต็มสูบเต็มร้อยแล้วนะครับ
ก็พยายามส่งสารให้สิงห์ได้รับรู้นะครับอีสานเหนือพอแล้วเพื่อน อายุนี่เท่ากันเป๊ะเลยครับ เนี่ยครับรวบรัดเอาไว้ก็ทำตามหน้าที่ครับสิงห์ครับ ในเมื่อเสียงระฆังยังไม่มาก็ยังมีความหวังอยู่ อีสานเหนือก็ดักถีบเอาไว้ มีถีบเท้าหลังด้วยครับ นี่ครับนี่คือมั่นอกมั่นใจมากๆแล้วครับ
นี่ครับ คือมั่นใจว่าคุมสถานการณ์ได้ครับ แล้วก็สกัดทางคู่ชกไม่ให้เข้าถึงตัวได้ครับ พอได้ระยะแกก็รวบไปเลยนี่ครับลัดล่างแล้วก็พาเข้าเชือกครับ
ครับชุดนี้130 ปอนด์ครับในสังกัดของศึกเกียรติเพชรมีตัวรับเยอะครับ ติดตามผลงานครั้งต่อไปนะครับวันนี้เขาชกในพิกัด130 ปอนด์ครับ ดูครับ เข้ามาสู่ช่วงปลายยก นี่ฮะตีกลองให้สัญญาณแล้วก็รัว เข้ามาสู่ช่วงในช่วงสุดท้ายของยกที่5นี่ฮะรอเวลาเสียงระฆังทั้งคู่แล้วครับตอนนี้ฮะ
รอครับหมัดซ้ายครับ ทิ่มเอาไว้ครับแยบเอาไว้ครับ ไม่ให้เข้าถึงตัวง่ายๆครับ
แต่ก็ยังไม่ยอมครับสิงห์ยังไม่ยอม 1-2 1-2 ต่อยขวาเอาละครับ เน้นมาต่อยขวาแม่นแม่นหน่อยครับแม่นแม่นหน่อย มาดูครับ เอาให้สุดไปเลยครับ เอาให้ได้ยินเสียงระฆังไปเลยครับมาจริงๆหยุดที่เสียงระฆังเลยครับนี่ฮะ น้ำใจนักกีฬา บนเวทีนี่เต็มสูบเต็มร้อยจริงๆครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมครับนี่ฮะ ได้ของที่ระลึกทั้งสองมุมแล้วครับสิงห์นั้นใต้ตาขวาครับแต่ว่าอีสานเหนือนั้นโหนกแก้มด้านซ้ายครับ ตรงขมับ ดูคะแนนจบแล้วก็ ชูมือไปที่อีสานเหนือต่อตันเจริญครับเป็นฝ่ายชนะคะแนน สิงห์สอโชคมีชัยไปครับ เราไปพบกับคุณป๋องบน